Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง
ร่วมย้อนเวลาไขคดีที่ 100 กับแฟ้มลับที่หายไปในงาน File Not Found On Site 5 มีนาคมนี้ณ True Digital Park ติดต่อซื้อบัตรได้ที่ Line @mission to the moon หรือติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในแฟนเพจ Mission to Pluto ด่วนบัตรมีจำนวนจำกัดใกล้หมดแล้วนะครับ แล้วไปเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey Dark Stadium กับผมโจอี้ชัยยุทธนะครับ ทาง Mission to Pluto Podcast อย่างที่บอกไปว่า Dark Stadium เราจะไปพยายามหานะครับหยิบยกเรื่องราวของวงการกีฬาที่ลึกลับซับซ้อนและเชื่อว่าไม่มีใครเคยฟังหรือว่าไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าโลกกีฬามันก็มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น อย่างเรื่องที่วันนี้หยิบมาเล่าให้ฟังกันต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวน่าเศร้าในการแข่งขัน African Cup of Nations นะครับซึ่งเป็นทวีป africa เนี่ยประเทศต่างๆ จะมาแข่ง football กันเพื่อแย่งชิงเจ้าของลูกหนังในทวีป africa ว่าจะเป็นใครนะครับแต่ผลปรากฏว่าวันที่มันเกิดเหตุที่วันนี้ผมได้นำมาเล่าเนี่ยมันเป็นการแข่งขันระหว่างประเทศเจ้าภาพนะครับนั่นก็คือแคเมรูนพบกับคอมโมโรสนะครับมีผู้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไปชมในสนามให้ได้แต่เกิดการเบียดเสียดเกิดขึ้น แล้วก็มีการทับกัน มีการเหยียบกันจนสุดท้าย มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มากถึง 8 คนด้วยกัน และมีคนที่บาดเจ็บสาหัส และต้องส่งตัวโรงพยาบาลเนี่ยมากถึง 38 คน ผมต้องบอกว่าเหตุการณ์พยายามเข้าสนามและเหยียบกันตายในครั้งนี้ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกบนโลกของเรานะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟน football อยู่แล้ว และรู้จักทีมสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยจะเคยได้ยินเหตุการณ์ที่ชื่อว่าฮิสโบโรนะครับและจะเห็นว่าด้านหลังคอปกคอของลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีเลข 96 เกิดขึ้น นั่นก็คือจำนวนของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้น วันนี้ผมเลยตั้งใจว่าผมอยากจะหยิบยกเล่า2เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการเหยียบกันตายที่พยายามจะเข้าไปในสนาม ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นข้อผิดพลาดอะไรที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิต และมันน่าเศร้าขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นที่เรื่องแรกก็คือ African Cup of Nations ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานะครับ วันนั้นนะครับเป็นการแข่งขันคู่เจ้าภาพระหว่างแคเมรูนที่มีฉายาว่าทีมหมอผีกับทีมชาติคอมโมโรสในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เพื่อหาผู้ที่จะเข้ารอบถัดไปให้ได้ การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่สนามพอลบิยานะครับสนามของประเทศเจ้าภาพแคเมรูนนั่นเอง แน่นอนว่าทีมแคเมรูนแข่งในบ้านก็คือเป็นสนามเหย้า ผู้คนเนี่ยอยากที่จะเข้าไปดู หรืออยากที่จะเข้าไปเชียร์ทีมชาติตัวเองเนี่ยเพื่อลุ้นในการเข้าสู่รอบถัดไปครับ ในสนามในวันนั้นนะครับต้องบอกว่าสนามพอลบิยาเนี่ยสามารถจุผู้คนเต็มจำนวนนะครับ 60,000 ที่นั่ง แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด การแพร่ระบาดนะครับทำให้มีการจำกัดจำนวนการเข้าชมนะครับเหลือเพียงแค่ 48,000 ที่นั่งเท่านั้น แต่ถ้าว่ามีรายงานมาครับว่าเกมดังกล่าวเนี่ยมีคนอยากที่จะเข้าไปชม ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเจ้าภาพ หรือว่าทีมเยือนที่มานะครับคอโมโรสเนี่ยมีผู้คนพยายามจะเข้าไปมากกว่า 50,000 คน ซึ่งนั่นหมายความว่ามันล้นความจุของสนาม และที่แย่ไปกว่านั้นนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยพยายามจะเบียดเสียดแย่งชิงกันเข้าไปครับมีการผลักมีการล้มลงครับจนคนที่ล้มลงไปเนี่ยไม่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาได้เพราะว่าพอล้มลงไปมันจะมีคนอื่นๆที่ตามมาอยู่ข้างหลังเนี่ย เหยียบและเบียดข้ามคนเหล่านั้นเนี่ยที่จะเข้าไปในสนามทำให้คนที่ถูกเหยียบอยู่ที่พื้นเนี่ย เหมือนหายใจไม่ออกขาดอากาศหายใจแล้วก็คงเหมือนแบบโดนเหยียบจนมันช้ำในตายครับซึ่งมันน่าเศร้าและน่าสงสารมากๆครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปทีละเรื่องครับ เหตุการณ์ความน่าเศร้าเนี่ยที่ผมได้บอกไปว่ามันมีคนเสียชีวิตมากถึง8คนและบาดเจ็บ38รายนะครับมีการตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไม เกมอื่นๆของต่างประเทศอ่ะที่เขาจัดผู้คนชมบอลโลกหรือว่าบอลยูโรคนก็เยอะไม่เห็นมีปัญหาเหยียบกันตายเลยแต่ครั้งนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมีคนไปสอบถามและสืบสวนเกิดขึ้นครับประธานผู้จัดงานเนี่ยได้แถลงข่าวครับเปิดเผยว่าในวันดังกล่าวเนี่ย สนามนะครับมันจะมีประตูทางเข้าทั้งหมดประมาณ3ทางด้วยกันซึ่งเป็นประตูขนาดใหญ่แต่ถ้าว่าจู่ๆครับวันนั้นเนี่ยสนามประตูหลัก2ประตูเนี่ย2ใน3เนี่ยถูกปิดโดยไม่ทราบสาเหตุครับและก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปิดครับทำให้ผู้ชมเนี่ยที่มีมากกว่า 50,000 คน พยายามจะเข้าไปในสนามด้วยประตูประตูเดียวครับ คนที่ไม่แข็งแรงคนที่สะดุดล้มหรือคนที่เป็นเด็กหรืออ่อนแอเนี่ย ก็โดนผลักโดนเบียดโดนเหยียบตามมาครับโดยเขากล่าวโทษครับว่าคนที่ปิดประตูในวันนั้นเนี่ยยังไม่รู้นะว่าเป็นใครแต่ต้องหาตัวและนำมาลงโทษให้จงได้เพราะเขาเชื่อว่าถ้าประตูทุกบานถูกเปิดมันจะไม่เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ หลายคนบอกว่าสนามนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีความจุคนมากถึง 60,000 คนแต่พบว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนั้นไม่ถึง20นายด้วยซ้ำครับโหอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับผู้เสียชีวิต8คนที่ผมเล่าให้ฟังไป เล่าต่อครับว่า8คนที่ว่านั้นส่วนใหญ่ จะเป็นผู้หญิงนะครับ เด็กครับ ที่เขาไม่สามารถสู้แรงคนจำนวนมากในการผลักในการที่จะลุกกลับขึ้นมาในการที่จะปีนป่ายหรือดันหรือว่าแม้จะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เดินข้ามพวกเธอและเขาไปนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากสิ่งที่มันน่าเศร้าไปมากกว่านั้นก็คือเขาไปตรวจสอบ ศพของผู้เสียชีวิตที่ถูกเหยียบนะครับพบว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยเสื้อของเธอนะครับ มีรอยรองเท้าเนี่ยโอ้โหจำนวนมากจำนวนมหาศาลเลยคือ มันดูแล้วมันเข้าใจง่ายๆเลยว่าคนเนี่ยเหยียบเธอ ข้ามไป นั่นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเสียชีวิตหายใจไม่ออกโดนที่หน้าอก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะครับแล้วอากาศร้อนคนเยอะอะไรประมาณนี้ครับ แม้ว่า African Nation Cup เนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่ผมเล่าให้ฟังไปว่ามันเป็นโศกนาฏกรรมก่อนเริ่มเกมนะครับระหว่างโคโมโรสกับเจ้าภาพอย่างแคเมรูนนะครับ ก่อนเริ่มเกมนะแม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิต8คนและบาดเจ็บอีก38คนแต่ทว่าเกมเนี่ย ยังคงดำเนินต่อไปนะครับยังให้แข่งขันต่อไปซะด้วยซ้ำครับซึ่งก็เป็นอะไรที่หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ ว่าจริงๆแล้วมันควรหยุดไหม ควรจะเลื่อนการแข่งขันไหมแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่ดึงตัวมาจาก ทีมสโมสรหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้การแข่งขันและผู้จัดงานเนี่ยเขายังยืนยันว่าจะจัดต่อไปครับผลปรากฏว่าเจ้าภาพแคเมรูนเนี่ยชนะไป2-1และก็เข้ารอบนะครับในวันนั้นเนี่ยแม้ว่าจะมีผู้คนในประเทศแคเมรูนดีใจที่ทีมชาติตัวเองเข้ารอบเนี่ยแต่ก็จะมีครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีก8คนเนี่ยที่ต้องร้องไห้เสียใจจัดงานศพให้กับผู้เสียชีวิตที่เขาตั้งใจจะมาแค่เชียร์ football ทีมที่ตัวเองรักมาดูทีมชาติที่อยากจะให้เข้ารอบแต่สุดท้ายต้องกลายเป็นความเศร้าและโศกนาฏกรรมที่มันเกิดขึ้นน่าเสียใจมากๆครับและอย่างที่ผมเกริ่นไปครับว่าการเหยียบกันตายจากการพยายามที่เขาไปดูในสนามเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะมันเคยเกิดขึ้นกับสโมสรลิเวอร์พูลก็คือเหตุการณ์ฮิลส์โบโลครับผมต้องเล่าว่ามันย้อนกลับไปกว่า30ปีที่แล้วนะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตมากถึง96คนอย่างที่ผมบอกว่าใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะเห็นว่าที่ปกคอเสื้อด้านหลังของเสื้อลิเวอร์พูลครับจะมีเลข96เขียนอยู่นั่นก็คือเป็นเหมือนการไว้อาลัยอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นการที่ให้เกียรติและรำลึกถึง แฟนบอลที่จากไปนะครับเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเหตุการณ์ฮิลส์โบโลเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่15เมษายน 1989 เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนจำไม่มีวันลืมครับเวลา 15:06 น.เป็นการแข่งขัน football FA ครับรอบรองชนะเลิศระหว่างลิเวอร์พูลพบกับ Nottingham Forest นะครับทว่าหลังจากที่เริ่มเกมไปได้เพียงแค่6นาทีเนี่ยกรรมการก็ต้องเป่านกหวีดเพื่อยุติการแข่งขันทันทีเพราะได้รับแจ้งมาว่ามีผู้คนเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปจนมีคนเสียชีวิตจากสนามที่เกิดขึ้นครับ ด้วยเวลาที่มันใกล้กระชั้นชิดเข้ามาแฟนบอลที่อยู่ภายนอกสนามได้ยินเสียงเชียร์เสียงเฮแล้วก็พอมันเป็นรอบลึกๆของ FA ครับเนี่ยทุกคนก็อยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เลยทำให้ผู้คนที่อยู่นอกสนามเนี่ยพยายามเบียดเข้ามาเรื่อยๆครับ เบียดเข้ามาจนภายในสนามเนี่ยมันเต็มนะมันเต็มจนมันไม่มีที่จะยืนหรือที่จะนั่งเนี่ยแต่คนข้างนอกเนี่ยก็ยังพยายามที่จะเบียดต่อเข้ามาอีกครับจนมัน อึดอัดล้นแล้วมันเป็นเหมือน ปลากระป๋องอะไรประมาณนี้ครับที่มันแน่นจนมัน เกินความจุครับคุณผู้ฟัง สุดท้ายครับก็ทำให้มีแฟนบอลเนี่ยถูกอัดติดนะครับกับ กรงครับกรงรั้วลูกกรงเนี่ยแล้วก็กำแพงครับที่มันเป็นรั้วลูกกรงที่กั้นระหว่างแฟนบอลและก็นัก football ในสนามเนี่ย แล้วก็มีการเหยียบทับกันเกิดขึ้นบางคนบอกว่าขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้บางคนต้องปีนขึ้นไปชั้น2ของอัฒจันทร์จะมีภาพที่เป็นวิดีโอความทรงจำว่าคนเนี่ยพยายาม กระเสือกกระสนดิ้นรนปีนขึ้นไปข้างบนแล้วมีคนพยายามจะยื่นมือลงมาช่วยเพื่อดึงขึ้นไปเพื่อให้รอดชีวิตจากฝูงชนที่พยายามเข้ามาในสนามเป็นจำนวนมากแต่คนที่ไม่สามารถหนีรอดได้เด็กผู้หญิงอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า เขาอาจจะไม่มีแรงสู้ผู้ชายเนี่ยทำให้พวกเขาขาดอากาศหายใจและมีผู้สังเวยชีวิตหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในวันนั้นมากถึง94รายและวันถัดมาอีก95รายจากนั้นอีก4ปีถัดมาจากคนที่ ได้รับบาดเจ็บสาหัสและอยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลากว่า4ปีก็ทนต่อไปไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมาเป็นรายที่96น่าเศร้าใจมากๆหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สโมสร football ในอังกฤษเนี่ยต่างร่วมใจครับเอารั้วประตูกำแพงที่กั้นระหว่างนัก football และก็ผู้ชมเนี่ยออกจาก สนามไปเลยเพื่อกันไม่ให้มีการเบียดเข้ามาติดกับลูกกรงหรือว่ากำแพงอีก นอกจากนี้ครับก็ยังได้มีการยกเลิกการตั๋วยืนที่เขาเมื่อก่อนจะให้แฟนบอลเนี่ยเข้าไปยืนเพื่อเชียร์ยกเลิกเลยเพราะว่าเวลาการเข้าไปยืนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเบียดเสียดหายใจไม่ออกเกิดขึ้นก็เปลี่ยนเป็นใส่ที่นั่งเข้าไปทุกคนจะต้องมีหมายเลขที่นั่งประจำตัวคล้ายๆกับการดูหนังจะไม่มีการไปเบียดเสียดทุกคนจะต้องมีสเปซพื้นที่และมีการคำนวณว่าสนามนี้เนี่ยมันจุเต็มที่ได้เท่าไหร่จะต้องมีพื้นที่ในการเดินการเข้าการออกที่เป็นระบบและเป็นระเบียบจะได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งสุดท้ายครับเหตุการณ์ฮิลส์โบโลบทเรียนในวันนั้นมันก็ไม่ใช่บทเรียนสุดท้ายครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกไป 24 มกราคม มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์การแข่งขัน African Cup of Nations ที่มีผู้เสียชีวิต 8 คนและบาดเจ็บอีก 38 ราย เป็นอะไรที่น่าเศร้าใจมากๆที่หลายคนอยากจะเข้าไปชมเกมการแข่งขัน football อยากไปเชียร์ทีมชาติอยากไปเชียร์ทีมที่ตัวเองรักแต่สุดท้ายต้องไปเสียชีวิตในสนามจากที่ที่ไม่ควรจะเสียชีวิตเลย หลายคนเชื่อว่าถ้ามีการจัดระบบระเบียบการแข่งขันที่ดีมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีหลายฝ่ายร่วมมือกันพูดคุยกันหาทางออกนะครับว่าจะเข้าจะออกจะทำยังไงให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นมันก็คงไม่ต้องมีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยในปี 2022 ปีนี้ ซึ่งมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ สามารถนำมาพูดคุยและก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลผมโจอี้ชัยยุทธและ Sport Journey ขอไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อการจากไปของทุกคนจากเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วย เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน 72 ชั่วโมง